ครับผมโค้ชออสสอนสร้างรายได้ วันนี้นะครับ ผมมี คำอยู่ คำหนึ่งก็บอกว่าถ้าคุณ ไม่อยากสำเร็จ คุณต้องทำสิ่งนี้ ฟังไม่ผิดนะครับ ถ้าคุณไม่อยากสำเร็จในชีวิต ในงานของคุณไม่ว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือ ไม่ส่วนตัวก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะถ้าคุณไม่อยากสำเร็จนะ คุณต้องทำสิ่งนี้อันที่หนึ่ง อย่าเรียนรู้ครับ อย่าเรียนรู้เพราะการเรียนรู้มันจะทำให้คุณฉลาดขึ้น มันจะทำให้คุณเนี่ยนะ ทันกระแสขึ้น มันจะทำให้คุณมีทักษะขึ้นเพราะนั้นคุณอย่าเรียนรู้นะ เพราะถ้าคุณเรียนรู้เนี่ยคุณจะฉลาดขึ้นคุณจะมีทักษะเพิ่มขึ้นพอทักษะเพิ่มขึ้นนะ เงินมันก็จะไหลมาหาคุณเดี๋ยวคุณ สำเร็จอีกถ้าคุณไม่อยากสำเร็จคุณอย่าเรียนรู้นะเข้าประชุมนู่นไปเรียนนู้นรู้นี่เสียเงินเสียทองนิดๆหน่อยๆเนี่ย นะ อย่าไปเข้าเพราะคุณไม่อยากสำเร็จข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองอย่าอ่านหนังสือครับ อย่าอ่านหนังสือเพราะถ้าคุณอ่านหนังสือนะ คุณจะรู้เลยว่าอ๋อคนรวยเขาทำอย่างนี้ คนจนเขาทำอย่างนี้แต่คุณไม่อยากรวยอ่ะคุณไม่อยากสำเร็จก็คุณอย่าไปอ่านหนังสือครับ เพราะนี่เป็นเรื่องจริงนะผมเจอหลายคนแล้วเขาไม่อยากสำเร็จนะเขาไม่อ่านหนังสือ นะโลกไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะ อย่าไปรู้กับมันนะอยู่ของเราเนี่ยอย่างเงี้ยไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นอย่าอ่านหนังสือนะครับอย่าให้รางวัลตัวเองไปซื้อหนังสือมาอ่านนะอย่า หาหนังสือที่มันทำให้คุณฉลาดน้อยลง นะครับหรือหนังสือที่มันไม่ได้ให้แนวคิดอะไรคุณเลยให้คุณบอกว่าอยู่ไปวันๆอยู่มันวันๆอย่างเงี้ย หรือไม่ต้องไปอ่านมันเลย นี่ข้อที่สอง ข้อที่สามคือ อย่า เรียกว่าไง อย่า มีเป้าหมาย อย่ามีเป้าหมายเพราะการที่มีเป้าหมายเนี่ยมันทำให้คุณเหนื่อย การอ่านหนังสือก็ทำให้คุณเหนื่อย การพัฒนาตัวเองก็ทำให้คุณเหนื่อย อย่ามีเป้าหมายเพราะการมีเป้าหมายโอ้โหคุณต้องมานั่ง นะครับนั่งยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เป้าหมายคุณสำเร็จนะเพราะฉะนั้นคุณอย่ามีเป้าหมายนะเพราะถ้าคุณมีเป้าหมายเนี่ยถึงคุณจะไม่ได้ 100% แต่มันได้อะพอมันได้เดี๋ยวคุณจะสำเร็จ เดี๋ยวชีวิตคุณเปลี่ยนนั้นคุณอย่ามีเป้าหมายเด็ดขาด นะครับเพราะคุณไม่ต้องการสำเร็จนะ ไม่ต้องมีเป้าหมายในชีวิตเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ว่าแล้วก็อย่า อย่าลงมือทำสิ่งใหม่ๆให้ทำแบบเดิมๆนะให้ทำแบบเดิมๆนะทั้งหมดมัน5 4ข้อ ให้ทำแบบเดิมๆทำแบบเดิมเพราะเราทำมานานแล้วไงเรารู้แล้วว่ามันต้องได้ผลลัพธ์เดิมๆเพราะฉะนั้นเราอย่าทำสิ่งใหม่ๆให้เราทำแบบเดิมๆนี่แหละ นี่คือ4ข้อที่คุณ นะถ้าคุณไม่อยากประสบความสำเร็จนะคุณทำ4ข้อนี้ แล้วพบกับผมโค้ชออสสอนสร้างรายได้ผมไม่ได้ประชดใครนะแต่ผมกำลังจะบอกว่า ถ้าคุณไม่อยากสำเร็จคุณต้องทำแบบนี้แต่ถ้าอยากสำเร็จล่ะทำตรงข้ามกันเลยใน4ข้อนี้ ใน4ข้อนี้ทำตรงข้ามแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เพราะไม่มีใครทำให้คุณสำเร็จนะนอกจากตัวคุณ <coughs> ผมโค้ชออสสอนสร้างรายได้หากคลิปนี้คุณคิดว่ามีประโยชน์ repost คอมเมนต์ หัวใจ แชร์บอกเพื่อน เพราะอะไรครับ เพราะ มันจะเปิดการมองเห็นให้กับคุณแต่ถ้าคุณไม่ได้สนใจที่จะเล่นในโลกของ TikTok คุณก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์ไม่ต้องไปกดหัวใจอะไรที่พูดง่ายๆว่าอย่าทำ ก็เราไม่อยากสำเร็จ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ